ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องตาตาสตอรี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับวิธีการเล่นนะครับ การตีคอร์ดเพลง ทนนะครับของ SPRITE นะครับ ผมจะสอนทั้งวิธีการเล่นคอร์ดแล้วก็การโซโล่ นะครับ ในที่นี้นะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ G minor นะครับ เพลงนี้มีทั้งหมดสามคอร์ด นะครับคอร์ดที่หนึ่งคือคอร์ด G minor นะครับคอร์ด G minor นะครับผมจะเล่นอยู่ตรงที่ เฟสที่สิบ นะครับโดยนะครับจับเหมือน B minor หรือ C sharp minor อย่างนี้นะครับ แต่เล่นเฟสที่สิบนะครับโดยนิ้วชี้นะครับทาบอยู่เฟสที่สิบ นะครับแล้วก็นิ้วกลางจะอยู่สายที่ สองนะครับช่องที่สิบเอ็ดแล้วก็นิ้วนางจะอยู่สายที่สี่ช่องที่สิบสองนะครับแล้วก็นิ้วก้อยจะอยู่สายที่สามช่องที่สิบสองอย่างนี้นะครับ อันนี้คือคอร์ด G minor นะครับคอร์ดต่อไปนะครับก็คือคอร์ด D minor นะครับโดยนะครับ จะอยู่เฟสที่สิบเหมือนเดิมนิ้วชี้นะครับแต่นิ้ว นางกับนิ้วก้อยนะครับจะอยู่สายที่ สี่และสายที่ห้าและสายที่สี่ในเฟสที่สิบสองนะครับอย่างนี้ นะครับจะสังเกตกีตาร์จะมีสองจุดนะครับในเฟสที่สิบสองนะครับ อ่านะครับแล้วก็ คอร์ด C minor นะครับ จับเหมือนกันกับ D minor เลยแต่อยู่เฟสที่แปด นะครับจับเหมือนกันกับ D minor เมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ G minor D minor C minor แล้วก็กลับมาที่ D minor เหมือนเดิมนะครับโดยนะครับการดีดคอร์ดนะครับจะเล่นจังหวะ ยกนะครับผมจะนับหนึ่งและสองและสามและสี่และให้ทุกคนนับแบบนี้นะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และ นะครับโดยแต่ละคอร์ดนะครับจะเล่นคอร์ดละสองจังหวะ นะครับอาจจะเป็นสไตล์การเล่นแบบเรเก้สกานะครับเพลงนะครับประมาณนี้นะครับผมจะเล่นนะครับให้ทุกคนนับนะครับหนึ่งและถ้าใครไม่ถนัดหนึ่งและสองและสามและสี่และอย่างนี้นะครับถ้าใครไม่ถนัดดีดลงให้ดีดขึ้นอย่างนี้นะครับหนึ่งและสองและแล้วก็เปลี่ยนสามและสี่และ อ่า นะครับ อีกครั้งนะครับจะเล่น G minor กับ C minor เอ่อกับ D minor นะครับ G minor และ D minor นะครับ นับอย่างนี้นะครับ หนึ่ง และ สอง และ สาม สาม คือเป็น D minor สาม และ สี่ และ อ่า นะครับ ผมจะนับต่อเนื่องกันเลยทีนี้ เริ่มจาก G minor ไป D minor นะครับ หนึ่ง เอาใหม่นะครับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ อ่า สี่ และก็เล่นนะครับ สี่ และ นะครับ ไป C minor เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง และ สอง และ นะครับ แล้วก็กลับมา D minor สาม และ สี่ และ นะครับ ดีดขึ้นนะครับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ อ่า นะครับ สี่ และก็เล่นด้วยนะครับ นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ครับ ในท่อนโซโล่นะครับ ก็จะ ผมจะเล่นไปทีละประโยคนะครับ ประโยคแรกนะครับ ก็จะเล่น นะครับ โดยเริ่มจากสายที่สี่นะครับ สไลด์มาที่เฟสที่สองนะครับ แล้วก็สายที่สาม เฟสที่สิบ เฟสที่สิบสอง แล้วก็สายที่สอง เฟสที่สิบเอ็ด สายที่สาม เฟสที่สิบสอง แล้วก็สายที่สองนะครับ เฟสที่สิบสาม โดยดันสายขึ้นหนึ่งเสียง นะครับ ผมจะเล่นช้าๆนะครับ สไลด์ นะครับ ประโยคที่สอง นะครับ ประโยคที่สองจะเล่น เล่นที่สายที่สองนะครับ เฟสที่สาม ดันสาย กลับมาที่เสียง C นะครับ นะครับ แล้วก็ประโยคที่สามนะครับ ดันสายนะครับ นะครับ โดย นะครับ ดันสายเดิม แล้วก็กลับมา ที่เฟสที่สามเสียง C แล้วก็เฟสที่สิบเอ็ด สายสอง แล้วก็สายสาม เฟสที่สอง นะครับ ผมจะเล่นช้าๆอีกรอบนะครับ นะครับ ผมจะนำสามประโยคนี้มารวมกันนะครับ อีกรอบนะครับ นะครับ ประโยคต่อไปนะครับ ดันสายที่ หนึ่ง เฟสที่สิบสาม หนึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ประโยคต่อไป นะครับโดยดันสาย แล้วก็กลับมาที่เดิม สายหนึ่งนะครับกลับมาสายหนึ่งเฟสที่สิบ สายสองเฟสที่สิบสาม เฟสที่สิบเอ็ด จบที่ สายสามเฟสที่สิบสอง นะครับผมจะเล่นประโยคที่สี่กับประโยคที่ห้านะครับ ดันสายแล้วก็ดันสายอีกรอบ นะครับอ่านะครับผมจะเล่นรวมกันนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ นะครับประโยคต่อไปนะครับก็จะเล่นที่เฟสที่ห้านะครับสายที่สามดันไปนะครับ ดันสายไปหนึ่งเสียง แล้วก็เฟสที่สาม สายสามนะครับแล้วก็จบที่สายที่สี่เฟสที่ห้า นะครับ อ่านะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับประโยคสุดท้ายนะครับ นะครับโดยจะรูดมาจาก สายที่สองนะครับเฟสที่สิบสามมายัง สายที่สองนะครับเฟสที่แปดนะครับ นะครับดีดอย่างนี้นะครับดีดมาด้วยนะครับ แล้วก็สายที่สามเฟสที่เจ็ด เฟสที่ห้า เฟสที่สาม นะครับผมจะเล่นช้าๆนะ อ่าปิดนะครับ เล่นช้าๆทั้งหมดนะครับ นะครับประโยคสุดท้ายนะครับ สายที่สามนะครับ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ